อาหารเช้าวันที่สี่เพื่อนๆนี่ น้ำผึ้งมาจากแคนาดานะคะ อันนี้น้ำผึ้งนมน้ำผึ้งธรรมดา เขาเลี้ยงขาย แต่ป้าจะไปน้ำพองแล้วนะ วันนี้ ไปน้ำพองแล้วก็เลยไปดงบังสองวัน กินข้าวเที่ยงเพื่อนๆ มีส้มตำ ปลาย่างนะคะ ปลาตัวใหญ่ๆอยู่ในบ่อนะคะ อยู่ที่บ่อ ไอ้ <coughs>
โอ้ได้หนึ่งวันเนี่ย
นี่น้องต่อยทำส้มตำให้กินนะคะ ซุปถั่วแปบปลาทู ของโปรด
จุ่มกะทิ
อืม ข้าวเที่ยงเพื่อนๆ
อ่ะ จิก
นี่ ปลาอยู่บ่อค่ะ ปลาอยู่บ่อนะเพื่อนๆ ขาดไม่ได้นะซีอิ๊วขาว ต้องกินทิตาดาลิงทิตา แกงวุ้นเส้นค่ะ ใส่ขาไก่ ใส่ลูกชิ้น ต้มเส้นเมืองเลยพะซัน คนไทยเขาก็ว่าแกงวุ้นเส้นนั่นแล้วนี่ แต่เส้นดีดี นี่ต้มแล้วเส้นไม่ขาดเลยเพื่อนๆเนี่ย เส้นเหนียวดีดีเส้นเมืองเลยนี่ เมืองเลยอย่างก็ดี โอ้กินพิซซ่า กินพิซซ่าเมืองเลยค่ะ ดูอีโต้อาหารพิซซ่า มานั่งรอสองแถวอยู่ ขอนแก่นค่ะ จะไปน้ำพองนะคะ เอ้ยก๋วยจั๊บ